อาชีพรับเหมาก่อสร้าง ใครๆก็ว่าออกยาก ออกยากจริงครับมาหาไอ้เสียมเกือบไม่ได้ นะดีนะลูกค้าเพิ่มเงินดาว 4,000 บาท
ครับผม
ดาว 4,000 ได้ไหมทีนี้
ได้ครับผม
นี่ <laughs> นะฟรีดาวไม่ได้เพิ่มดาว 4,000 นะอาชีพรับเหมาก่อสร้างอยู่จังหวัดไหนเสียบอย
ครับ อยู่จังหวัดนนทบุรีครับผม
นนทบุรีนะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ
สวัสดีครับ
นะสวัสดีครับ นี่เซลเสียบอย
ครับผม
นะบอยบ้านท่านะเซลหนุ่มหล่อหน้าตาดี
ครับ
<laughs> สาวๆก็โทรมาจีบได้หรือว่าโทรมาสอบถามเรื่องรถได้เพราะว่าไอเสียมจะรีวิวแต่สาวๆวันนี้เดี๋ยวจัดหนุ่มหล่อให้สักหน่อย
ครับผม ครับ
นะรับรถไอ้ลิ
รับรถมือครับผม
ก่อสร้าง
แม่นครับผม
โอ้จิบโทรหาหลายเถอะบอกอาชีพก่อสร้างมาเนี่ยจัดให้ได้บ่
ได้ครับผม
มาส่งนนทบุรีนะเบิ้งด้วยอันนี้เป็นรถตำรวจมันบ่
แม่นครับรถตำรวจครับเนี่ย
รถตำรวจเป็น 1.9 ให้ผ่อนในบาทก็ 6,000
6,600ครับ
โอ้โหผ่อนแค่ 6,000 บาทดูดิ สวยนะสวยนะแผ่นเพจเดิมหมดนะ ตำรวจค้นบ่เสียบ่อย
อะไรนะครับ
ตำรวจแล้วเป็นคนบ่
แม่นครับผม
<laughs> คนนี่กันเนาะ
ครับผม
รถตำรวจบ่รถทหารค้นบ่
คนครับผม
<laughs> รถหมอค้นบ่
คนครับ
โอ้คน
ครับ
<laughs> คนเบิดเนาะ
แม่นครับผม
โอเคมาเบิ่งรถแนว นะ ผ่อน 6,000 นะแล้วเบิดยังรถตำรวจดิเบิดยัง
เหลืออีกหลายขั้นอยู่ครับ
เหลืออีกหลายเนาะ
ครับผม
มีแถบกระซีประตูบ่
แม่นครับผม
นะอันนี้ไม่ได้ฟรีดาวนะอาชีพรับเหมาก่อสร้างเซลบอยขอ 4,000 รับรถ
ครับผม
4,000 บาท <laughs> เอา นะอาชีพที่ว่าออกยากๆนะมาหาไอ้เสียมไม่ได้ฟรีดาวนะก่อสร้างเพราะเสียบอยให้ดาว 4,000
ครับ
4,000 <laughs> ก็เอาเถอะมันนะ เอาสวยงาม เอา liner มันไม่มีนี่
แค่นี้ขอ คันขาดเรือไหนก็ขอผู้จัดการให้ได้ครับผม
ขอ liner ให้เขาอีก
ครับผม
ปัดโชครับ
อันนี้เบิกไม่ด้วยตัวนี้
เบิกไม่หาพันไปเลยเนี่ย
ครับผม
โอ้เงินดาว 4,000 เจ้าใจเดี๋ยวเจ้า liner ได้ liner ไปประมาณ 6,000 เจ้าคุมอยู่
ได้ยังไม่พร้อมครับผม
เปลี่ยนยางไหมให้อีก
ครับผม
ปัดโช เอาไปเรียนงานก่อสร้างนะดีแล้วดีแล้วไม่ต้องใส่แม็กให้แล้วเดี๋ยวมันจะดุ้งเพื่อนแล้วเอาไปแลนปูนแลนไม้แลนไหลแลนผลงานก่อสร้าง ไม่แลนหน่อยเดี๋ยวรถตำรวจ 120,000 เลยดิ
120,000ครับผม
ไม่แท้เด้อเข้าศูนย์ตลอด นะนี่แหนมชุดอาหาร
ให้เราไปไอ้ฉลอง
ฉลองแคมป์คนงานได้เลย
ขาดโซดาไหมไอ้ ขาดโซดา
ก็ควักกันซอยออกกันได้ไปโซดุมโซดา <laughs> เอาอาชีพรับเหมาก่อสร้างรับเงินสดไม่มีเครดิตนะแท็กซอกแท็กซิ่งโทรหาเซลบอยบ้านท่าได้เลย <laughs> รับจบให้
ครับผม
ส่งทั่วประเทศไทยไหม
ส่งครับ
ทั่วไทยเลย
แม่นครับผม
เหนือไปบ่
ไปครับ
อีสานไปบ่
ไปครับ
กลางไปบ่
ไปครับ
ใต้ไปบ่โอ้บอกได้ทุกภาษายังไงเนี่ย
ไปครับ ได้อยู่ครับผม
ได้ทุกภาษาแล้ว
ครับ
นะสาวๆใครที่กำลังมองดูรถอยู่ทำมาหากินโทรหาเซลล์เสี่ยบอยได้เลย
ครับผม
หรือว่าเงินดาวอาจจะไม่พอ
คุยกันได้ครับผม
ปรึกษาเซลล์เสี่ยบอยได้
ครับ
เงินค่าหุงค่าหอไม่พอก็ปรึกษาเซลล์เสี่ยบอยได้ หน้าแดงแล้ว เอานะใครที่ว่าออกยากๆมาหาไอ้เสมกับมาหาเสี่ยบอยได้เร็วเอาเซลล์บอยฝากเบอร์โทรหน่อย
ครับผม ครับผมเบอร์ผม 0832695597 ครับผม
ย้ำอีกรอบนึง
0832695597 ครับ
เซลล์บอยโทรได้ add ไอดง ID ได้เบอร์โทรได้ นะโทรเขาได้ตลอดรับสายตลอดวะ
ครับผม รับสายตลอดครับ
คันบ่ได้รับได้โทรกลับวะ
โทรกลับครับผม
อยากเป็นหนี้ทักมาหาเซลล์บอย
ครับ
นะพร้อมส่งนนทบุรี
ครับผม
นะเมื่อเอิญ
ครับผม
รอรับรถได้เลย
ครับ
นะโอเคครับลูกค้าซื้ออย่างนะ
คุณสองครับผม
คุณสอง
ครับผม
คุณสอง
คุณสองครับ
คุณสอง
ครับคุณซื้อสองซื้อสอง
โอเค ไอ้สอง
ครับผม
ไอ้สองเก้ารอรับรถได้เลยเดี๋ยวมีงานก่อสูงก่อสร้าง คอยจะติดต่อเจ้าไป
ครับผม
นะให้เจ้าว่าเป็นผู้รับเหมานะโอเคขอบคุณลูกค้าหลายครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยเงินล้านขอให้มั่งขอให้มีนะขอให้ขับขี่รถเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะสุขๆมันๆนะฮังมือนี่นะนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมนึกถึงเสียบอยบ้านท่า
ครับ ครับผม
ช่วยทุกคันดันทุกเคส
ครับผม
นะจัดให้ครับผมวันนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับ
ครับ